สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน ฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งยุโรปและก็ทั่วโลกเนาะ Welcome to Mama Wan's Channel คลิปนี้มาม่าวันขอรีวิวการอบแล้วก็การ grill ใน oven นะคะ สองตัวก็จะอบ เป็นอบแอร์ร้อนของหม้อนินจานะคะ อีก2ตัวเราจะเข้าเอาไป grill ใน oven ค่ะ มาดูกันค่ะว่ามันแตกต่างกันยังไงคะ ของมาม่าวันปลาส้มจะไม่ทอดนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ได้หมักปลาส้มได้4วัน 5 วัน พอดีวันเข้าพรรษาก็เลยไม่ได้กินปลาไม่ได้ทำกินปลาส้ม ก็เลยให้มันเป็นวันที่5เลยวันเข้าพรรษามาแล้วนะคะ เวลาปลาส้มที่มันเป็นแล้วเนี่ยมันจะออกแข็งๆ มันไม่อ่อนเหมือนปลาที่เราตอนที่เราหมักนะคะ นั่นคือการสังเกตว่าปลามันเป็นแล้ว หอมค่ะ หอมเหมือนแหนมเลยค่ะ เอาละค่ะ 2ตัวแรกเราจะเอาไป grill ใน oven นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าการไอตัว grill ตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นตัว grill ที่ความร้อนลงมาจากข้างบน แล้วทีนี้ temperature ประมาณ อันนี้มันอยู่ในขีดระหว่าง 200 กับ ไม่ถึง 200 ดีนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเตาอบหรือเตานินจาหรือว่า ไมโครเวฟเนาะ คือแต่ละคนแต่ละเมืองแต่ละที่ก็จะแตกต่างกัน อย่างไมโครเวฟบางที่ก็จะมีแบบว่าให้ กดเลือกได้ ครึ่งหนึ่งของร้อย 50% แต่อย่างของมาม่าวันกดลด temperature ไม่ได้เลย อีกสิ่งหนึ่งคือขอฝากเอาไว้นะคะว่าเราสังเกตสังกาเอา เพราะว่า บางทีเนี่ยเราบอกไปว่าแบบนี้สมมุติว่าอ้าว temperature 100อุณหภูมิ100แต่ว่า อีกที่หนึ่งโอ้โห101ไม่เลยอะไรทำนองนี้แหละค่ะ เราก็เลยสังเกตสังกาเอาเนาะ เวลาเราปิ้งปลาส้มเนี่ยมันหอมจริงๆหอมอบอวนในห้องครัว <laughs> แมลงวันหน้าร้อนเต็มห้องครัวไปหมด <laughs> กลับปลาส้มแล้วค่ะ ก็ดูเอานะคะว่า กลับ กี่ครั้งดี <laughs> ถึงแม้ว่าปลาส้มมาม่าวันไม่ได้ทอด แต่ว่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่จะทอด ก็ตามใจฉันนะคะ แล้วแต่นะคะ ตามความชอบของใครของมันเลยเนาะ ตามสะดวกเลย เรากำลังจะเอาปลา2ตัวนะคะ ปลาส้ม2ตัวเอาไปอบในหม้อนินจา ในหม้อนินจาเนี่ยมันก็จะมีบอก อุณหภูมิอยู่แล้วว่าปลาใช้200 C 200 องศาเนาะ ส่วนในเวลาเนี่ยเราจะเอาเท่าไหร่ คือมันจะต้องมีการ กลับตัวปลา ฉะนั้น ก็ตั้งไว้10เนาะ หรือว่ามันดูแล้วถ้ามันเกรียมแล้วก็ตั้งไว้5อะไรอย่างเงี้ย เวลา5นาทีเนาะ ส่วน temperature ส่วนองศา ความร้อนก็ เป็น200 C เนาะ ตัวหม้อนินจานี่มันก็ดีอย่างหนึ่งของที่ใช้เครื่อง ไฟฟ้ามันจะมีอยู่ข้างๆค่ะ ติดว่าอันนี้เธอใช้ปลาเท่านั้นเท่านี้ เนื้อที่ออกมาจากแช่แข็งใช้ องศาเท่านั้นเท่านี้ คือเราสามารถดูจากตรงนั้นได้เลย ง่ายๆเนาะ แต่ว่า ไอ้ที่ว่าเรา อบเนี่ย แล้วเราก็คอย พักออกเปิดมาดู สมมุติว่าตั้ง10 5 นาทีก็เอาออกมาดู ว่ามันไหม้มากเกินไปไหม หรือว่ามันไม่ไหม้เลยเนาะ เพื่อนๆ มาม่าวันต้องขออภัยนะคะ ที่บอกเวลา เป๊ะๆไม่ได้อย่างเงี้ย เพราะว่า เราเองก็ เราทำกินจริง แต่ทีนี้ว่า หม้อของแต่ละคนมันต่าง มันก็ไม่ไกลกันมากมายหรอก แต่ทีนี้ว่า ถ้ามันไกลกันมาก 1 2 3 นะ 5 นาทีเข้าไป เกิดว่ามันไหม้ขึ้นมา เราก็เสียดายเนาะ อุตส่าห์ทำมาตั้ง 4-5 วันนะคะ สังเกตเอานะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ ถ้า สมมุติว่าอะไรมาม่าวันผิดพลาดไปก็ ต้องขออภัยด้วยนะคะ มีอะไรคอมเมนต์มาเลยค่ะ ยินดีรับฟัง แล้ว คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอฝากกดเลิฟ กดไลค์ กด ติดตามให้กับมาม่าวันด้วยนะคะ ใครเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ถ้า ไปช้าหน่อยขออภัย แล้วยังไงเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ